กุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พบกันอีกหนึ่งคลิปนะคะเด็กๆจ๋าวันนี้เราจะมาฝึกจดจำพยัญชนะกันจ้ามาดูกันเลยนะคะว่าภาษาไทยอ่ะเด็กๆอ่ะเอ่อจะเรียนรู้ตัวอะไรกันอ่านี่เลยหัวหยักๆนะคะมีสองตัวด้วยกัน คอระฆังนะคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยหัวหยักๆหัวแตกๆแบบนี้นะคะคอระฆังนะคะคอระฆังอย่าไว้ใช้แขวนหน้าบ้าน อ่าต่อมาหัวหยักๆหัวแตกๆตัวหนึ่งก็คือตัว ทอมนโทนะคะอ่าอ่านตามคุณครูนะทอมนโทแน่ชัด จากเรื่องรามเกียรติ์โอ้เด็กๆโตไปเดี๋ยวก็รู้เองนะคะทอมนโทเนี่ยนางมนโทเป็นเรื่องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเอ่ออะไรนะประวัติของพระรามนะคะโอ้ยากค่ะเด็กๆเด็กๆรู้แค่นี้พอนะคะอ้าวต่อมานะคะภาษาอังกฤษเด็กๆตัวอะไรคะ R นะคะ R R อะไร rabbit นะคะ R rabbit กระต่าย ต่อมา K แคนการูจิงโจ้นะคะอันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะต่อไปเรามาดูภาษาอาหรับประจำสัปดาห์นี้กันดีกว่านะคะนั่นก็คือตัวซอสค่ะซอสซอดะกอนะคะซอสซอดะกอซอดะกอก็คือการให้หรือการบริจาคนั่นเองต่อมาดอทค่ะดอท ดิฟดาอุนกบอบอบค่ะเด็กๆเอาละค่ะวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะเด็กๆอย่าลืมเปิดคลิปคุณครูดูแล้วก็ทบทวนภาษาพยัญชนะต่างๆนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์